สิบสอง ล้อฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย นำเข้าจากญี่ปุ่น พร้อมตัวถังทุกชนิด กระบะดัมกระบะร่อง กระบะพื้นเรียบ กระบะท้ายลาดมีสะพานท้าย ที่นี่ที่เดียวจบครบทุกเรื่อง เก็บงานใหม่ ถอดล้อทุกล้อ ล้างจระบีเก่าอัดใหม่ เช็คลูกปืน เช็คผ้าเบรก เปลี่ยนสารหล่อลื่นใหม่ทุกรายการ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย เช็คหม้อน้ำ ล้างหม้อน้ำ ภายในหัวเก๋งอุปกรณ์ครบแอร์เย็น พร้อมรีแมทความเร็ว มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน เพื่อนๆท่านไหนต้องการใช้รถนำเข้า สภาพดีราคาย่อมเยาคุณภาพเต็ม ติดต่อเราอู่เดอะซัน การันตีไม่ผิดหวังแน่นอน ผมดูแลรถให้เพื่อนๆเองทุกคัน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณครับ